Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้ขอมาต่อจากเมื่อวาน คือจริงๆไม่ได้ต่อเป็นเรื่องเดียวกันหรอกครับ แต่ว่าอยากหยิบบทในหนังสือที่ชื่อว่าคำตอบของความสุขมาชวนคุยนะครับ วันนี้บทที่หยิบขึ้นมาเนี่ย มีชื่อว่าคำตอบของมิตรสหายนะครับ มิตรสหายก็คือเพื่อนนั่นเองนะครับ ผมว่าเป็นบทที่ที่ดีนะครับ แล้วเป็นบทที่ไม่รู้นะครับ คนที่อาจจะมีอายุเยอะขึ้นสักนิดนึงแล้วเนี่ยน่าจะ น่าจะ อย่างอย่างผมก็แล้วกันนะไม่ได้ว่าใครนะหมายถึงตัวผมเองเนี่ย น่าจะมีอะไรสะท้อนคิดเรื่องเพื่อนได้ได้เยอะพอสมควรทีเดียวนะครับคนที่อยู่วัยรุ่นหน่อยก็อาจจะเฮฮาไปกับเพื่อนแหละแต่ว่าเขายังไม่เห็นภาพในอนาคตต่อไปว่าความสัมพันธ์กับเพื่อนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อ่ะข้อแรกที่คุณนิ้วกลมหนังสือผมผมลืมพูดชื่อไปคำตอบของความสุขของคุณนิ้วกลมนะอันนี้เป็นบทในหนังสือเล่มนี้นะครับ เพื่อนใหม่ตื่นเต้นเพื่อนเก่าอบอุ่นโหนี่จริง จริงๆเพื่อนเนี่ยเรามีใหม่ได้ตลอดเวลานะครับสังเกตตั้งแต่เราเด็กๆนะเพื่อนใหม่เกิดขึ้นจากอะไรตอนเด็กเปลี่ยนโรงเรียนเปลี่ยนสถาบันการศึกษา ผมมาเปลี่ยนโรงเรียนมาสองครั้งนะครับจริงๆเป็นคนที่อยู่โรงเรียนเดิมนานก็คือประถมเอาถ้าถ้านับตั้งแต่เด็กก็สามครั้งอนุบาลไปประถมนี่ก็เปลี่ยนโรงเรียนเพราะอนุบาลผมมีแค่อนุบาลสองมันไม่มีประถมต่อเข้าใจว่าไม่มีนะก็เปลี่ยนไปเป็นประถมนะครับนั่นคือครั้งที่หนึ่งตอนนั้นไม่ไม่รู้อะไรอยู่แล้วเพราะว่าเด็กมากๆอนุบาลนะครับ จบประถมไปต่อมัธยมอันนี้ผมเปลี่ยนโรงเรียนนะครับก็คือการเปลี่ยนครั้งที่สองนะครับแล้วก็จากมัธยมเนี่ยไปต่อมหาวิทยาลัยก็คือการเปลี่ยนครั้งที่สาม จบมหาลัยแล้วผมไม่ถือเป็นการเปลี่ยนโรงเรียนแล้วนะก็คือต่างคนต่างไปเรียนต่อเมืองนอกซึ่งบางคนก็ไปบางคนก็ไม่ไปนะมันไม่ได้เป็นภาคภาคที่จะบังคับ จริงๆเรียนมหาลัยก็ไม่ได้บังคับนะแต่ต้องต้องเรียกว่าคนส่วนใหญ่ก็เรียนกันนะครับ ก็ แน่นอนเราเจอเพื่อนใหม่ ตอนเปลี่ยนโรงเรียนก็ตื่นเต้นนะครับก็ เฮ้ยเขาเป็นยังไงคนไหนเป็นไงแล้วบางทีก็สนิทกันนะสนิทกันเร็วก็มีสนิทกันช้าหน่อยก็มีนะครับ จบ เราจะมีเพื่อนใหม่ในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานพอจบ จบ การเรียนหนังสือนะเข้ามาที่ทำงานใหม่ๆเนี่ยก็ยังไม่รู้จักใครนะครับแต่ว่าสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มจากคนนั้นคนนี้คนนู้นอะไรเงี้ยก็มีเพื่อนเป็นเพื่อนร่วมงานตื่นเต้นนะครับเวลาเราเจอคนใหม่ๆจนกระทั่งวันนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยผมก็ยังมีคนใหม่ๆให้เจออยู่นะเป็นอาจารย์ชาวต่างประเทศมั่งเจอจากการทำวิจัยด้วยกันมั่งไป conference ไปเจอกันมั่งอะไรเงี้ยตื่นเต้นครับดีแต่เพื่อนเก่าอบอุ่นนี่ก็ใช่นะครับ ทุกวันนี้ต้องขอบคุณไลน์ต้องบอกแบบนี้เลย สมัยผมเนี่ยตอนเรียนจบเนี่ยเราต้องเรียกเกือบว่า จะไม่เจอกันอีกเลยอะแบบนั้นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าแต่ก่อนก็ต่างคนต่างไปนะมีจดไอ้นี่ไว้ ที่อยู่กับเบอร์โทรศัพท์แต่สมัยก่อนโทรศัพท์มันก็ไม่ใช่โทรกันง่ายๆไม่ใช่มีมือถืออะไรเงี้ยที่อยู่ก็แหมใครจะเดินทางไปที่บ้านไปเจอกันอีกครั้งก็ยากก็มีแต่ว่านัดเจอกันจบใหม่ๆก็ยังมีนัดเจอกันบ้างนะครับอย่างจบมหาวิทยาลัยจำได้ เฮ้ยวันเสาร์มาเจอกันกินข้าวกันอะไรเงี้ยทำงานแล้วก็มาเมาส์แตกกันนิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆล้างลาไปแต่เดี๋ยวนี้ไลน์กลุ่มกลับมา มีตั้งแต่กลุ่มประถมกลุ่มอนุบาลไม่มีนะครับตามไม่เจอละแต่กลุ่มประถมมีฮะกลุ่มมัธยมมีครับกลุ่มมหาวิทยาลัยมีครับกลุ่มเพื่อนร่วมงานในที่ทำงานเก่ามีก็มีความอบอุ่นอยู่นะครับมีอย่างกลุ่มมัธยมเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ชอบแซวกันเรื่องฟุตบอลนะครับก็สนุกดีนะครับ ก็จริงนะมีได้ทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่า อันที่สองเปิดโอกาสให้เพื่อนเป็นผู้ให้บ้างอันนี้ตรงข้ามนะคือคือจริงๆเนี่ยเราเราถ้าถ้าเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันพูดแบบนี้ก่อนถ้าไม่ใช่เพื่อนที่ดีต่อกันมันก็ไม่มีใครให้อยู่แล้ว มันมักจะแบบว่าจะมีเพื่อนบางคนนะผมเคยเจอเขาจะแบบ ให้เราตลอดเวลานะสมมุติไปกินข้าวก็จะเลี้ยงเราตลอดเวลาอะไรเงี้ย บางทีมันก็อึดอัดเหมือนกันนะมันมีฟีลอึดอัดเหมือนกันนะถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งให้อีกด้านหนึ่งได้ตลอดเลยไอ้ฝ่ายนี้ก็รับอย่างเดียวเนี่ยถ้าเป็นเพื่อนที่ดีถ้าเป็นเพื่อนที่จ้องเอาเปรียบกันอันนี้ไม่ไม่อึดอัดหรอกครับเอาเลย แกยิ่งให้ฉันยิ่งฉันยิ่งสูบซึ่งอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ definition หรือว่านิยามของเพื่อนที่ดีถ้าเพื่อนที่ดีเนี่ยเราว่าต้องผลัดกันนะบางอย่างเขาให้เราเราแฮปปี้มีความสุขแต่ว่าก็ต้องเปิดโอกาสให้เราให้เขาบ้างนะครับเพราะนั้นเป็นเป็นเพื่อนกันน่ะมันต้องมีทั้งทั้งให้แล้วก็รับนะอย่าใครบางคนหวังดีจริงๆเป็นคนที่แบบว่าอยากให้เพื่อนอย่างเดียวให้ให้ให้แต่บางทีเพื่อนอึดอัดแล้วเราก็ไม่รู้นะครับว่าเพื่อนอึดอัดนะคุณให้ให้เพื่อนมากเกินไปนะครับ จริงๆผมอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับเขาบอกว่าการที่เราไปขอความช่วยเหลือจากอีกคนหนึ่งเนี่ยอีกคนหนึ่งจะรู้สึกดีนะเพราะว่าแสดงว่าเขามีคุณค่าการที่เขาได้การที่เราเปิดโอกาสให้เพื่อนให้อะไรเราบ้างเนี่ยเพื่อนจะรู้สึกดีนะครับ อ่ะมาถึงอันที่สามครับเพื่อนดีที่นิสัยเลวเป็นเรื่องที่น่าใคร่ครวญจริงๆชื่อมันไม่ควรจะมาด้วยกันนะเพื่อนดีที่นิสัยเลว คืองี้ คือเพื่อนที่ดีมันเขาดีกับเรานะครับอธิบายว่าเพื่อนที่ดีเขาดีกับเราเขาไม่เคยทำร้ายเรานู่นนี่นั่นแต่เขาอาจจะมีนิสัยเลวต่อคนอื่นอย่างเงี้ย ส่วนตัวผมถ้าถ้าเป็นเพื่อนที่ดีกับผมจริงๆนะครับผมจะ บอกเขานะครับผมจะบอกเขาว่าเอ้ย ทำแบบนี้ไม่ไม่ค่อยดีนะเว้ย ทำแบบนี้มันไม่ค่อยถูกต้องนะนะครับเขาเขาอย่างน้อยๆถ้าเขาเขาดีกับเราเขาก็น่าจะฟังเราระดับหนึ่ง ซึ่ง ถ้าเขารู้บางทีถ้านะถ้าเขาแบบเปิดใจหน่อยนะเขาปรับเปลี่ยนเนี่ยก็จะทำให้คนรักเขามากขึ้น หรือว่าเขาก็จะไม่ทำอะไรหลงทางไปในสิ่งที่มันไม่ดีนะครับ ถ้าถ้าบอกกันได้ก็บอกกัน ถ้าเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับ แต่มันมีบางคนเหมือนกันน่ะคือ จะเรียกว่าเราก็ไม่ได้สนิทกับเขามากแล้วเขาก็ดูนิสัยแล้วก็ดูไม่ไม่พูดไปก็เท่านั้นน่ะพูดง่ายๆพูดไปก็เอาแต่เขาคงมาด่าเราแทนน่ะหรือว่ามาทะเลาะกันเนี่ยไอ้นั้นก็ก็ก็ยากนะครับก็ยากนะเพราะฉะนั้นกลับกันนะถ้าเป็นตัวเรามีใครมาเตือนเราเนี่ย ให้เราเปิดใจกว้างไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปด่าเขากลับนะครับ เพราะว่าคนที่มาเตือนเราส่วนใหญ่ถ้ามาเตือนด้วยความหวังดีนะไม่ใช่มาเตือนมั่วซั่วหรือมาด่าเรามั่วซั่วเนี่ย ถ้าเขาบอกเฮ้ยนายเราแบบมีอะไรจะพูดว่านายอาจจะโกรธเรานะแต่ว่าเราเห็นเรื่องนี้แล้วเราไม่สบายใจอะไรเงี้ย ฟังเขานิดนึงนะครับ หลายๆ ครั้งมันเป็นจริงอย่างที่เขาพูดนั่นแหละ ถ้าเราไม่ defensive หรือว่าไม่ปกป้องตัวเองมากเกินไปเนี่ยบางทีมันใช่แหละเราอาจจะต้องปรับนะครับ ข้อข้อสี่ข้อนี้ชัดเจนฮะเพื่อนแท้คือเพื่อนที่หวังดีกับเรา ใครก็ตามที่เขาหวังดีกับเราอย่างเคสเมื่อกี้ที่ผมเล่านะครับ การที่เขาต้องลำบากใจมาพูดเรื่องที่มันไม่ได้ไม่ได้ทำให้เขาดีขึ้นเลย เรื่องที่เขาพูดเนี่ยมันทำให้เราดีขึ้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นเพื่อนแท้นะครับ เป็นคนที่หวังดีกับเรา ตรงข้ามนะบางคนเราจะเจอคนเยินยอโอ้ยแกดีมากทั้งๆที่เราทำอะไรไม่ดีเลย ยุส่งอ่ะเคยได้ยินคำว่ายุส่งไหม ยุส่งคือแบบโหสุดยอดแบบดีมากแกแกทำอีกเลยอย่างเงี้ยแบบเจ๋งมากคูลมากอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันไม่ใช่คนที่หวังดีกับเรานะครับ แต่ต้องบอกแบบนี้นะครับยิ่งยิ่งวัยรุ่นเนี่ยบางทีเราแยกไม่ออก เราชอบคนเอาใจเรานะเราก็จะแบบใครเฮฮาไปกับเรา เราอยากทำอะไรที่มันไม่ดีเขาก็เชียร์เชียร์เชียร์แต่สังเกตคนเหล่านี้อาจจะไม่ได้ทำนะเชียร์ให้เราทำแต่ตัวเองไม่ทำหรอก รู้นะว่าไม่ดี แต่ยุนะ ซึ่งซึ่งบางทีอย่างที่ผมบอกถ้าวัยรุ่นบางคนแล้วกันนะจะบอกทุกคนก็ไม่ใช่หรอกบางคนก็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 เห็น แต่บางคนเนี่ยไม่เห็นเนี่ยก็แบบ ทำตามทำทำตามเพื่อนยุ ไอคนที่แบบมาดึงมือเราว่าเฮ้ยเฮ้ยเราว่าอย่านะไปด่าเขาอีกแกมันโง่อะไรเงี้ยโถเอ้ยแค่นี้ไม่กล้าอะไรเงี้ยกลายกลายเป็นแบบนั้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ลองเราผมว่าชีวิตที่ดีคือชีวิตที่มีเพื่อนแท้ครับและเพื่อนแท้ไม่จำเป็นต้องมีเยอะหรอกครับ แต่ถ้ามีคนที่หวังดีกับเราเนี่ยคือใช่แล้วล่ะ อีกอันครับ เดินทางสู่พื้นที่อันโนนต้องการมิตรสหายเคียงข้าง พื้นที่อันโนนคือพื้นที่ที่เราไม่รู้จัก ผมผมมีประสบการณ์เวลาผมย้ายโรงเรียน ตอนเด็กๆเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่พอตอนผมจำได้ ตอนขึ้นจากมัธยมไปมหาวิทยาลัยเนี่ย ตอนนั้นคือพื้นที่อันโนนเพราะเราไม่รู้จักใครเลยทำอะไรก็ไม่ทำไม่ถูกเลย แต่สิ่งที่ทำให้เราอุ่นใจอย่างหนึ่งคือเรามีเพื่อนโรงเรียนเดิมเนี่ยเข้าไปคณะเดียวกับเรา จริงๆนะสำหรับผมนะคนอื่นไม่รู้นะบางคนก็อาจจะ independent หรือว่าแบบอยู่ได้ด้วยตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็ก็ชื่นชมนะแต่ผมเนี่ยผมจะเป็นผม introvert อยู่แล้วด้วยไอ้ไอ้ครั้นที่แบบว่าเจอเพื่อนใหม่แล้วแบบเฮ้ยหวัดดีเพื่อนเอ้ยเราชื่อนี้นะเว้ยผมไม่ใช่ผมก็จะเจอเงียบๆผมก็จะ อยู่ในมุมห้องอ่ะเออถ้าถ้าเจอเพื่อนใหม่ผมยังไม่ใครไม่ไม่รู้จักใครผมก็จะไม่แบบ แบบเฮฮาตีซีอะไรเงี้ยไม่ใช่ผมไม่ได้บอกคนทำแบบนั้นผิดนะครับแค่ว่าเขาเรียกว่าลักษณะนิสัยเราแตกต่างกันแต่ว่าผมจะมองหาเพื่อนที่ผมคุ้นหน้าคุ้นตา แล้วก็อุ่นใจว่าเฮ้ย มีคนนี้อยู่เว้ยมีอะไรถามคนนี้ได้เออผมผมจะเป็นคนแบบนี้นะ ไม่ไม่ต้องไกลหรอกจนถึงปัจจุบันผมก็เป็น อย่างผมไปงาน งานอะไรสักงานหนึ่ง สายตาแรกเลยนะจริงๆไม่มีความจำเป็นเลยนะแต่สายตาแรกผมจะสอดสายหาคนที่ผมรู้จัก แล้วผมก็จะเดินเข้าไปคุยกับคนนั้นสมมติว่างาน conference เนี่ย ผมจะมองเลยว่ามีใครบ้างวะที่ผมรู้จักอ๋อไอ้คนนี้เว้ยผมก็จะเดินเข้าไปอะไรเงี้ยแต่บางคนเนี่ยเขาไม่ need เลยนะเขาไม่จำเป็นต้องมองคนรู้จักเลยนะเขาสามารถจะ make friend หรือว่า ทำความรู้จักกับคนอื่นๆได้ทันทีแบบเนียนกริบเลยแล้วแล้วดีนะครับผมไม่ได้บอกคนเหล่านี้ไม่ดีพูดอีกทีนะฮะคนเหล่านี้เขาแบบสบายอยู่ที่ไหนก็ได้แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยพอมันเป็นพื้นที่อันโนนเนี่ยผมต้องการ มิตรสหายเคียงข้างคราวนี้มันไม่ใช่แค่การพบปะพูดคุยกันอย่างเดียวนะครับพื้นที่อันโนนอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะครับ เรื่องที่คุณไม่เคยทำเรื่องที่คุณไม่เคยไม่ไม่คุ้นเคยเนี่ยคุณอยากเอามาทำธุรกิจเนี่ยถ้าคุณมีเพื่อนคู่คิดคุณสักนิดนึงเนี่ยก็จะดีกว่าคุณมาดุมๆทำอยู่คนเดียวไม่รู้จักใครนะครับ ถัดไปครับมิตรภาพคือทรัพย์ของชีวิต หูสำหรับผมเนี่ยทรัพย์ไม่ได้แปลว่าเงินนะครับบางคนบอกอ๋อมีเพื่อนเยอะจะได้ยืมเงินบอกไม่ใช่นะ มิตรภาพคือทรัพย์มันคือมันเป็นสิ่งที่มันมีค่าของชีวิตเราเลยฮะ สังเกตนะครับคนที่มีความสุขเนี่ยคือคนที่มีมิตรที่ดี คนที่มีคำว่ามิตรไม่ได้แปลว่าเพื่อนด้วยนะครับจริงๆใครก็ตามที่คุณรู้จักเนี่ย ถ้าคุณคุณสามารถสร้างมิตรภาพระหว่างกันไว้ได้อย่างน้อยๆไม่ทะเลาะกันเออ ลองลองดูที่ทำงานนะ ถ้าที่ทำงานที่ดีที่สุดคือคุณสนิทสนมกันหมดเนี่ยโอ้โหคุณอยากไปทำงานทุกวันเนี่ย แต่ถ้าเอากลางๆเนี่ยอย่างน้อยๆคุณเจอหน้ายิ้มกันได้อะก็ยังดีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปในที่ทำงานที่แบบ จ้องเอาเปรียบกันเป็นศัตรูกันเจอหน้าก็คอมเมนต์ใส่กัน อย่างเงี้ยมันมันเป็นแบบเป็นความแย่นะมันจะเป็นไม่ใช่ทรัพย์มันจะเป็นหนี้ของชีวิตอะคือแบบเห็นแล้วก็หนักใจอะ สร้างมิตรภาพไว้ให้มากครับผมว่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ อีกอันนะครับมองคู่แข่งเป็นเพื่อนชนะไปด้วยกันได้อันนี้ก็เป็นหลักการมองอีกอันหนึ่งนะคือบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าใช้ศัพท์เนี่ยเขาเรียกว่า zero sum game zero sum game คือถ้าฉันได้เธอต้องเสีย ถ้าฉันเสียเธอต้องได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้ถ้าเราได้สิบเขาต้องเสียสิบมันคือ zero sum แปลว่าบวกกันต้องได้ศูนย์คนหนึ่งได้คนหนึ่งต้องเสียเสมอ ถ้าคุณ treat คู่แข่งแบบนั้นเนี่ยคุณก็จะสู้กับคู่แข่งแบบเอาเป็นเอาตาย แล้วหลังหลังๆก็อาจจะเกินเลยเป็นการเอาเปรียบ โกงอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วนะครับแต่มองมองในมุมว่าไม่ใช่ zero sum game สิครับ มองในมุมแบบว่า win win เนี่ย Win-win ในลักษณะที่ว่า เฮ้ย คู่แข่งได้เราก็ได้นะเว้ย ถ้าเกิดคุณหา solution แบบนั้นได้เนี่ย การแข่งขันที่มันแบบเอาเป็นเอาตายจะเอาชนะค้าคานกันเนี่ยอาจจะลดลงไปเยอะ ซึ่งมันจะเป็น healthy competition เคยได้ยินไหม healthy ก็คือมันมันมีคุณภาพอะ่ะมันมันยังแข่งกันอยู่นะ ไม่ใช่บอกว่าห้ามแข่งกันเลย แกเอา market share ฉันไปให้หมดเลยไม่ใช่ เรายังแข่งกันอยู่ แต่มันเป็นการแข่งที่แบบว่า เออ เราได้ลูกค้าเพิ่มขึ้น แล้วแถมคู่แข่งก็ได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นด้วย แบบนี้ทุกคนก็จะยินดีไปด้วยกันนะครับ ถามว่าอาจารย์ไรนี่มันมันโลกสวยหรือเปล่า มันมีจริงหรอที่แบบอย่างเงี้ย คุณสังเกตนะ อันนี้อันนี้เล่าให้ฟังให้เห็นภาพนะครับ บางทีคนที่เป็น Market Leader เนี่ย เวลาเขาโฆษณาเนี่ยเขาไม่ได้โฆษณาเฉพาะสินค้าเขานะ แต่เขาโฆษณาสินค้าทั้ง category นั้นเลย เช่นสมมุติว่าเขาขายแท็บเล็ตเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้โฆษณาแบรนด์เขาอย่างเดียว แต่ว่าเขากระตุ้นให้คนซื้อแท็บเล็ต ถามว่าทำแบบนี้คู่แข่งได้ด้วยนะ เพราะว่าคนซื้อเขาไม่ได้ซื้อเฉพาะเราเนี่ยเขาไปซื้อของคู่แข่งด้วย แต่อย่างเงี้ยมันคือ win-win คือตัวเขาเนี่ยก็ได้ Market Share เพิ่มอยู่แล้ว เพราะว่าเขาโฆษณาไง คนซื้อเขาเยอะขึ้น เขาก็ได้มาเขาเขาครอง Market Share สมมุติว่าร้อยเนี่ยมีคนซื้อเขา ห้าสิบ ถ้า สองร้อย ก็มีคนซื้อเขาร้อยก็ยอดขายเขาก็ขึ้น ในขณะที่คู่แข่งยอดขายก็ขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะว่ามันซื้อจากร้อยเป็น สองร้อยไงใช่ไหมฮะ อย่างนี้คู่แข่งเขาไม่มาโจมตีคุณหรอก หยุดโฆษณาเดี๋ยวนี้โฆษณานี้เฮงซวยไม่หรอกเพราะว่ามัน win-win นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองมองเป็นเพื่อนเนี่ยชนะไปด้วยกันก็ได้นะครับ ไม่ข้อนะครับ เมื่อยอมแพ้เราอาจจะชนะด้วยกัน อันนี้ผมผมนึกถึงตอนทะเลาะกัน ผมว่าถ้าเราเป็นเพื่อนกันนานพอนะ มันจะมีจังหวะขัดใจกัน ถ้าเป็นเพื่อนกันแป๊บเดียวอาจจะไม่มีนะครับ แต่มันจะมีบ้างอะที่แบบทำไมทำงี้วะทำไมมาสายวะทำไมไม่ขอโทษวะทำไมอะไรเงี้ย มันจะมีแบบเนี้ย เอายิ่งยิ่งเพื่อนสนิทกันมากๆ เรียกว่าแฟนกันแล้วกันนะ เราจะเห็นภาพเลย ว่ามันจะต้องมี แต่คราวนี้ถ้าเกิดเราไม่เป็นเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ใคร เถียงใครฉันต้องชนะเสมอ ถึงแม้ว่าตัวเราผิดเนี่ย เราก็เอาชนะ อย่างเงี้ย เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ break up เดี๋ยวก็ไม่คบกัน เดี๋ยวก็ทะเลาะกัน ซึ่งไม่คุ้มนะ ผมผมบอกเลยแล้วไม่คุ้มสำหรับผมนะ ถ้าเป็นบางเรื่องที่มันไม่ได้เป็นเรื่องสาระสำคัญนะ มันไม่ได้เป็นเรื่องเอาเป็นเอาตาย ไม่ใช่เรื่องว่า เออ อีกคนนึงทำชั่วแล้วเราจะยอมแพ้อะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ เอาเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย ยอมไปเถอะ แล้วเสร็จแล้วเราชนะด้วยกัน ชนะด้วยกันคืออะไรครับ เราเรายอมแพ้เขาเนี่ยเขาก็หยุดแล้วนะ เขาก็ไม่ได้จะจะเอาชนะเรานะ แล้วสุดท้ายนะ เขาก็มีความสุข แล้วถ้าเราทำใจได้เราก็มีความสุข ที่ผมเคยเล่าเรื่อยๆ สมมุติว่าเรื่องเรื่องเถียงกันเรื่องที่กินข้าวอย่างเงี้ย คุณไม่ต้องเถียงได้ไหมอ่ะ เราจะชวนเขาไปกินข้าว เช่น สมมุติคุณชวนแฟนไปกินข้าว แล้วคุณบอกว่า เออไปกินอาหารญี่ปุ่นกันไหม เห็นวันก่อนเธอเคยบอกว่าอยากกินอาหารญี่ปุ่น แฟนคุณก็บอกว่าเปล่าเปล่าเราบอกอยากกินอาหารจีน หยุดตรงนี้เลยนะ คุณอาจจะมั่นใจมากเลยแฟนคุณบอกว่าญี่ปุ่น คุณถ้าคุณไม่ยอมแพ้นะเฮ้ยไม่ไม่เธอบอกว่าญี่ปุ่นฉันจำได้อ่ะ หยุดตรงนี้อีกนะถ้าแฟนคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะ ฉันไม่เคยพูดญี่ปุ่นเลยฉันพูดจีนมาตลอดไม่มีคำว่าญี่ปุ่นหลุดออกจากปากอ่ะ เราก็ไม่ยอมอีกเราสู้ไงทุกคนทั้งต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแพ้ไงญี่ปุ่นแน่นอนเธออ่ะเป็นคนพูดแล้วแค่เธออาจจะพูดผิดแต่เธอพูดญี่ปุ่นฉันได้ยินเต็มหู ฉันไม่เคยพูดเธอนั่นแหละฟังผิดเธอไปคิดถึง จีนเจินอะไรของเธอเมคอัพเรื่องสรุปทะเลาะกันนะเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องเลยอ่ะ คือมันมีมันไม่ว่าคนใครจะผิดนะใครจะพูดญี่ปุ่นหรือใครจะพูดจีนนะมันผ่านมาแล้วเอาวันนี้คุณจะกินอะไรแค่นั้นแหละ แต่ถ้าเกิดคุณยอมแพ้นะ เออไปกินญี่ปุ่นกันไหมเห็นเธอบอกอยากกินญี่ปุ่น อ๋อเราพูด เราอยากกินจีนเว้ยเราไม่ได้เคยพูดญี่ปุ่นเลยเอาเหรอ เออเออเอาเป็นว่าไปไหมญี่ปุ่น <laughs> สรุปเอาไปว่าหรือจะจะจะจีนเอาแล้วแต่ จบไหมเราอาจจะ รู้สึกว่าเอ้ยเธอพูดผิดปะวะแต่ช่างมันเถอะแพ้ไปเถอะ หรือหรือแม้กระทั่งพูดบอกว่า เออเราอาจจะฟังผิดก็ได้นะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเออวันนี้กินอะไรกันดีดีกว่านะเราอาจจะฟังผิดแล้วบางทีนะแฟนก็จะบอกเออหรือเราพูดผิดไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ก็ก็ไม่เป็นไรแล้วกันเรากินญี่ปุ่นกันเถอะอะไรเงี้ยจบ มีความสุขกว่าไหมนะครับเราชนะไปด้วยกันเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นคำตอบของมิตรสหายนะครับผมคิดว่าลองเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันดูนะครับคราวนี้เรื่องทิ้งท้ายไว้นิดนึงเพลินมีเรื่องดีๆในสัปดาห์นี้เกิดขึ้นโดยที่ผมไม่ได้ไม่ได้คิดฝันนะครับคือวันก่อนครับเห็นโพสต์ของคุณปิ๊กทัศภาส เลิศเสวตพงศ์นะครับบอกโพสต์ในใน Facebook ครับบอกว่าหนังสือคุณปิ๊กติด list หนังสือ How to แห่งปีของหนังสือ สำนักพิมพ์นายอิน ผมก็ดีใจด้วยเลยก็ก็คือปกติเนี่ย คือตัวเองไม่เคยคิดครับว่าหนังสือที่ตัวเองเขียนจะติด list อะไรพวกนี้ครับแบบพวกแห่งปงแห่งปีเนี่ยคือเขามีนักเขียนเก่งๆเยอะแยะเต็มไปหมดมากมายนะก็เลยไม่ได้คิดว่าแบบจะจะจะติดอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่ชอบเข้าไปดู list พวกนี้แล้วก็ไปโหวตให้ชาวบ้านเขาทุกปีนะส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนคนรู้จักมั่งอะไรบ้างหรือว่าบางทีไม่ได้รู้จักอะแต่ว่าอ่านแล้วชอบก็ไปโหวตให้ทุกปีเลยนะครับเวลาเขาซึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีคนที่เขาได้ติด list เนี่ยเขาจะมาโพสต์นะครับผมก็จะเข้าไปคลิกคลิกคลิกโหวตแล้วก็ไปแสดงความยินดีกับคนนู้นคนนี้แต่ไม่หมดเนี่ย ก็ไปคลิกโหวตให้คุณปิ๊กเรียบร้อยนะครับ มันเห็น category ครับเฮ้ยมันไหนๆโหวตแล้วเนะของคุณปิ๊กก็อยู่ใน how to ใช่ไหม ผมก็ไปดู category หนังสือที่ผมอ่านอ่านนิยายผมไม่ค่อยได้อ่านแต่คลิกเข้าไปอ่านนะคิดไปดูนะมันมีเล่มไหนบ้างว่าเผื่อหลุดอ่านจะได้ไปโหวตให้เขาด้วย อันนี้พวกอะไรนะ หนังสืออย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยผมผมก็ไปดูบางอันนะไม่ได้อ่านก็ไม่ได้โหวต แต่ว่าไปเจอหนังสือ category สร้างแรงบันดาลใจบอกอันนี้มั่นใจว่าได้อ่านแน่ได้อ่านแน่กดเข้าไปครับตกใจ บวกดีใจ คือหนังสือแค่นี้ก็ดีมากแล้วครับ ติดรางวัลที่สุดหนังสือสร้างแรงบันดาลใจแห่งปี โหย คือแบบเฮ้ย มีหนังสือเราด้วยเหรอ คือไม่เคยคิดว่าจะเป็นหนังสือของเราจะอยู่ใน list นี้นะครับ ก็เลยไปโพสต์ใน Facebook บอกว่าจริงๆ ชื่อหนังสือมันพูดทุกอย่างเลยนะ คือแค่นี้ก็ดีมากแล้วนะครับ คือเอางี้ไม่ว่าจะได้รางวงรางวัลเนี่ย เอาตรงๆนะนี่พูดตรงๆนะ ได้รางวัลดีใจไหมดีใจแหละ แต่ถึงจะไม่ได้เนี่ยแค่นี้ก็ดีมากแล้ว คือตามชื่อหนังสือเลยครับ อุตส่าห์ไปติด list top ไฟว์ของเขานะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากโหวตให้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ไม่โหวตก็ไม่เป็นไรนะครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไนน์อิน ดอท คอม แล้วก็ slash book แล้วขีด hyphen ตรงกลาง แล้วก็โหวต V O T E search เข้าไปดูได้ หรือเข้าไปในเพจ Nopadol's Story ก็ได้ครับ ผมเขียนโพสต์ไว้นะครับ ก็แค่นี้ก็ดีมากแล้วครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่กรุณามาโหวตให้ ผมไม่รู้ว่าเขาจะปิดโหวตกันเมื่อไหร่ยังไงอะไรเงี้ยไม่ทราบเลย เพราะว่าตอนแรกก็อย่างที่ผมบอกก็ก็ไม่คิดว่าจะติดอะไรกับเขานะครับ โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันในสดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.